เขมรเสียเมือง ตระกูลฮุนยก4จังหวัดกัมพูชาให้เวียดนามจริงหรือ เมื่อนานมาแล้วค่ะ มีช่วงหนึ่งการเมืองของกัมพูชาสั่นคลอนอีกครั้งหนึ่ง เพราะมีข่าวลือว่ารัฐบาลที่บัญชาการโดยคนตระกูลฮุนสองพ่อลูก ได้ยก4จังหวัดทางภาคตะวันออกให้กับเวียดนามไปแล้ว นั่นก็คือรัตนคีรี มณฑลคีรี กระแจะ และสตึงเตรง จังหวัดพวกนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์และยังขาดการพัฒนาค่ะ และขาดการตั้งถิ่นฐานของประชากร บางส่วนของจังหวัดพวกนี้เนี่ยเคยเป็นดินแดนของประเทศสยามมาก่อน และเราเรียกว่าเขมรป่าดง ซึ่งก็สมชื่อนั่นแหละค่ะ เพราะเต็มไปด้วยป่าดง มีแม่น้ำโขงส่วนที่ไหลเชี่ยวและเต็มไปด้วยเกาะแก่ง และมีประชากรที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในป่าและภูเขา ข่าวลือที่ว่านี้เนี่ยทำให้คนกัมพูชาตื่นตัวกันยกใหญ่ค่ะว่ารัฐบาลจะขายชาติเสียแล้วกระมัง ในหมู่พวกที่ต่อต้านรัฐบาลยิ่งกระพือเรื่องนี้กันใหญ่ เพราะเห็นว่าตระกูลฮุนกุมอำนาจมานาน และมักจะหากินกับบ้านเมืองตามใจชอบ พอมีข่าวนี้มาจึงปั่นกันใหญ่ ฟากรัฐบาลก็แก้ข่าวค่ะว่าข้อหาเรื่องขายชาติขายแผ่นดินไม่เป็นความจริงเลย เพราะทั้ง4จังหวัดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการพัฒนาร่วมกันระหว่างกัมพูชา ลาว และเวียดนาม ที่เรียกกันว่า Cambodia Laos Vietnam Development Triangle Area หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า CLV DTA ซึ่งจากรายงานของ Khmer Times โฆษกของรัฐบาลกัมพูชาจึงถึงกับออกแถลงการณ์2หน้ากระดาษด้วยกันค่ะ เพื่อยืนยันกับสาธารณชนว่าจะไม่มีการผนวก4จังหวัดของกัมพูชานี้เข้ากับเวียดนามตามที่กลุ่มหัวรุนแรงจำนวนเล็กน้อยกล่าวหาแน่นอน และย้ำว่าไม่มีความเป็นไปได้ที่จะแบ่งปันทั้ง4จังหวัดกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อก่อตั้งเป็นดินแดนเดียวกัน และไม่มีการแบ่งปันทรัพยากรธรรมชาติเช่นแร่ธาตุหรือทรัพยากรป่าไม้ของทั้ง4จังหวัดเพื่อร่วมลงทุนดังที่ได้กล่าวมาแล้วจากรายงานของ Khmer Times สมเด็จฮุนเซนกล่าวซึ่งอ้างโดย Khmer Times ว่ามีข้อตกลงใดๆที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนอำนาจอธิปไตยหรือไม่ หากมีเหตุใดจึงจำเป็นที่ทั้ง3ประเทศจะต้องแบ่งเขตแดนร่วมกัน ข้อกล่าวหานี้ถือว่าเป็นการดูหมิ่นไม่อาจยอมรับได้ ผมขอให้ศาลลงโทษสูงสุด และขอให้กระทรวงยุติธรรมและเรือนจำอย่าได้นำบุคคลเหล่านี้ไปขึ้นบัญชีดำเพื่อขอผ่อนผันโทษหรืออภัยโทษ พวกเขาควรได้รับโทษให้ครบถ้วน เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องร้ายแรง และเป็นการดูหมิ่นอย่างร้ายแรงเช่นกัน เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการดูหมิ่นประเทศค่ะ แต่เป็นการดูหมิ่นผู้มีอำนาจในเมืองเขมรด้วย เพราะผู้มีอำนาจพวกนั้นเนี่ยกุมชะตากรรมของประเทศแบบไม่ยอมแบ่งใคร มีผลประโยชน์มาก็แบ่งกันในหมู่เหล่า แต่พอมีเรื่องครหากันมานิดหน่อยก็ไม่ยอมรับเอาเลย คนพวกนี้นั่นก็คือเครืออำนาจของตระกูลฮุนนั่นเอง ทีนี้เนี่ยลองมาฟังข้อความกังวลของฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลกันบ้างค่ะ จากรายงานของ VOA ภาคภาษาเขมร ได้สัมภาษณ์นักเคลื่อนไหวเพื่อสังคมและการเมืองที่ชื่อโลกสลุนสลอน ซึ่งที่ผ่านมาเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อผลักดันการบังคับใช้ข้อตกลงปารีส ปีพุทธศักราช 2534 ซึ่งว่าด้วยการถอนอิทธิพลเวียดนามออกจากกัมพูชา หลังจากเวียดนามยกทัพมายึดกัมพูชาไว้เพื่อขับไล่เขมรแดง และตกลงให้กัมพูชามีอธิปไตยเป็นของตนเอง แต่คนกัมพูชาจำนวนหนึ่งไม่คิดว่าประเทศตัวเองมีอธิปไตยเต็มร้อยค่ะ และไม่คิดว่าเวียดนามไม่มีอิทธิพลเหนือกัมพูชาอีกแล้ว ตรงกันข้ามเวียดนามยังมีหุ่นเชิดในกัมพูชา นั่นคือฮุนเซน โลกสรุนสรอนบอกกับ VOA ว่าแม้เขาจะเชื่อว่าโครงการ 4 จังหวัดในกลุ่ม CLVDTA หรือโครงการสามเหลี่ยม CLV จะช่วยสร้างงานในพื้นที่ดังกล่าวได้ครึ่งล้านตำแหน่ง แต่เขาเตือนว่ากัมพูชาจะกลายเป็นหุ่นเชิดของเวียดนาม และอาจสูญเสียดินแดนเหล่านั้นไป เหมือนรัชสมัยของพระชัยเชษฐาที่2พระชัยเชษฐาที่2ที่อ้างถึงคือกษัตริย์กัมพูชาในสมัยศตวรรษที่ 17 ค่ะ ซึ่งตรงกับสมัยเกือบจะปลายกรุงศรีอยุธยาของไทยแล้วกระมัง ในเวลานั้นเนี่ยอยุธยาเป็นศัตรูกับกัมพูชาค่ะ กษัตริย์กัมพูชาองค์นี้จึงคิดที่จะขอความช่วยเหลือจากเวียดนามเพื่อป้องกันการคุกคามของอยุธยา ในเวลานั้นเนี่ยยังไม่มีประเทศเวียดนาม แต่ดินแดนของเวียดนามในเวลานั้นแบ่งการปกครองเป็นเจ้าตระกูลจิน ปกครองทางตอนเหนือ และเจ้าตระกูลเหงียนปกครองทางตอนใต้ ในเวลานั้นภาคใต้ของเวียดนามยังเป็นดินแดนของกัมพูชา เพื่อที่จะขอกำลังจากพวกเจ้าตระกูลเหงียนมาคุ้มกัน พระชัยเชษฐาที่สองจึงเสกสมรสกับเจ้าหญิงตระกูลเหงียน คือเหงียนฟุกงอกวัน ธิดาของประมุขเจ้าตระกูลเหงียน และมีมารดาเป็นตระกูลมัก ซึ่งเป็นราชตระกูลเก่าแก่ของเวียดนาม คนเขมรเชื่อว่าพระเจ้าแผ่นดินหูเบา เพราะเชื่อมเหสีต่างด้าว พระชัยเชษฐาที่สองจึงยอมให้เจ้าตระกูลเหงียนมาตั้งด่านภาษีที่เมืองไพรนคร ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นให้คนเวียดนามหรือยวน ตามที่คนเขมรเรียก เริ่มอพยพเข้ามาในตอนใต้ของกัมพูชา จนกระทั่งการอพยพกลายเป็นการตั้งหลักแหล่งถาวร และทำให้ดินแดนตอนใต้ของกัมพูชา กลายเป็นดินแดนใต้ของเวียดนามนับตั้งแต่นั้น จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยคนกัมพูชาก็ยังเสียดายดินแดนพวกนั้น และเรียกดินแดนนั้นว่าคแมก่อม หรือเมืองเขมรตอนใต้หรือตอนล่าง ส่วนเมืองไพรนครที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเสียดินแดน ก็คือเมืองไส้ง่อน หรือนครโฮจิมินห์ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ เนื่องจากประวัติศาสตร์มันชอกช้ำแบบนี้ คนกัมพูชาจึงระแวงเวียดนาม และระแวงผู้ปกครองที่ใกล้ชิดกับเวียดนามเป็นพิเศษว่าน่าจะขายชาติ โดยเฉพาะฮุนเซนมีความเกี่ยวข้องกับเวียดนามที่แนบแน่นเป็นพิเศษ เพราะที่ฮุนเซนมีอำนาจขึ้นมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะได้เวียดนามช่วยเบิกทางให้ และเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าฮุนเซนคือหุ่นเชิดของเวียดนามหลังจากข้อตกลงปารีสปี 2534 โลกอึมสำอาน อดีตสมาชิกพรรคสงเคราะห์ชาติ ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านของสมรังสี อันเป็นศัตรูตัวฉกาจของระบอบฮุนเซน กล่าวกับ VOA ว่าเขาเชื่อว่าโครงการสามเหลี่ยมกัมพูชา ลาว เวียดนาม ไม่น่าจะก่อเกิดประโยชน์อะไร และรัฐบาลกัมพูชาอ้างเรื่องการพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวมากกว่า เขาบอกว่า เพราะฮุนเซนนั้นเป็นหนี้บุญคุณเวียดนามค่ะ ที่เวียดนามได้สถาปนาฮุนเซนขึ้นในช่วงทศวรรษ 1980 ดังนั้นเนี่ยฮุนเซนจึงรู้สึกขอบคุณเวียดนาม เขาเลยต้องการที่จะรวม 3 จังหวัดนี้ ซึ่งที่จริงคือ 4 จังหวัดเข้าด้วยกันกับเวียดนาม เพื่อแสดงความขอบคุณเวียดนาม ที่เวียดนามช่วยสถาปนาฮุนเซนขึ้นในช่วงทศวรรษ 1980 โลกอึมสำอานยังชี้ให้เห็นด้วยว่าการยกจังหวัดเหล่านี้ขึ้นมาในโครงการที่ว่า ก็เพื่อรำลึกถึงพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีน ซึ่งมี 3 ประเทศ ได้แก่กัมพูชา เวียดนาม และลาว ดินแดนทั้งหมดใน 4 จังหวัดดังกล่าวจะหายไปในเวียดนาม เรื่องที่อ้างว่าการผนวกจังหวัดของกัมพูชา ก็เพื่อรำลึกถึงพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนนั้นเนี่ย เรื่องนี้คล้ายกับทัศนะของโลกสลุนสลอนที่บอกว่ากัมพูชาจะกลายเป็นหุ่นเชิดของเวียดนาม เป็นการบรรลุความฝันของชาวเวียดนามในการก่อตั้งขบวนการคอมมิวนิสต์อินโดจีนในอินโดจีน กัมพูชาเวียดนามและลาวจะมีรัฐบาลเดียวคือเวียดนาม นี่คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา เป็นความจริงค่ะที่พรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนประกอบด้วยสมาชิกจาก 3 ประเทศดังกล่าว เพราะในเวลานั้นทั้ง 3 ประเทศเป็นอาณานิคมฝรั่งเศส และรวมเป็นองคาพยพเดียวกัน เรียกว่าอินโดจีนของฝรั่งเศส ในเวลานั้นเนี่ยมีกลุ่มฝ่ายซ้ายและกลุ่มเรียกร้องเอกราชตั้งขบวนการคอมมิวนิสต์ขึ้นมานำโดยพวกยวน แม้จะรวม3ชาติ แต่คนเขมรก็รู้สึกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าพวกยวนมีเจตนาตั้งขบวนการรวม3ชาติ ก็เพื่อหวังจะกลืน3ชาติเป็นหนึ่งเดียว โดยมีตนเองเป็นผู้นำ นี่คือความระแวงของคนเขมรตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ และจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังเชื่อว่าเวียดนามยังไม่ล้มเลิกความคิดที่ว่าทุกวันนี้ยังมีการปั่นเรื่องสมาพันธรัฐอินโดจีนกันอยู่ ส่วนหนึ่งก็เพราะเวียดนามยังเป็นคอมมิวนิสต์ ลาวก็เป็นคอมมิวนิสต์ที่เวียดนามช่วยสถาปนา และกัมพูชายังมีผู้นำที่เวียดนามช่วยสถาปนาอำนาจขึ้นมา นั่นก็คือฮุนเซน ดังนั้นเนี่ยถ้าจะมีข่าวลือเรื่องรัฐบาลตระกูลฮุนยก4จังหวัดถวายผ่านให้เวียดนามก็ไม่แปลกค่ะ เพราะเบื้องหลังของฮุนเซนนั้นมีเวียดนามเป็นเงาติดตามตัวอยู่ มีเรื่องที่น่าคิดอีกประเด็นหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเรื่องของคลองฟูนันเตโช โปรเจกต์ใหญ่ของฮุนเซน ที่จะขุดคลองลัดจากแม่น้ำโขงออกทะเลที่อ่าวไทย เพื่อหลีกเลี่ยงการพึ่งพาการออกทะเลที่ปากแม่น้ำโขง ซึ่งครอบครองโดยเวียดนาม แต่คลองฟูนันเตโชก็ทำให้เวียดนามกังวลใจค่ะ เพราะคลองนี้เนี่ยอาจมีปัญหาทางยุทธศาสตร์ต่อเวียดนาม เนื่องจากปากทางออกที่อ่าวไทยใกล้กับฐานทัพเรือกัมพูชา ซึ่งอนุญาตให้กองทัพเรือจีนเข้ามาใช้ จึงวิจารณ์กันว่าคลองนี้อาจมีเรือรบจีนเข้าออกได้ หรือถึงขั้นชี้ว่ามันสร้างขึ้นเพื่อรองรับการขยายอำนาจของกองทัพจีนในแม่น้ำโขง ระยะหลังมานี้ดูเหมือนว่าฮุนเซนและรัฐบาลกัมพูชาจะเอื้ออำนวยให้จีนเป็นพิเศษเสียด้วยค่ะ เลยทำให้อดคิดไม่ได้ว่าจะดึงจีนเข้ามาช่วยสลัดอำนาจเวียดนามหรือไม่ เพราะผู้มีอำนาจกัมพูชามักเล่นเกมนี้มาแต่ไหนแต่ไร คือเอามือที่2และมือที่3มาเป็นไม้กันหมาจากอำนาจคุกคามอื่น แต่ฮุนเซนจะทำสำเร็จได้ง่ายๆหรือ โปรดสังเกตค่ะว่าข่าวลือเรื่องใส่พาน4จังหวัดยกให้เวียดนามนั้นเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่มีข่าวเรื่องความกังวลของเวียดนามต่อคลองฟูนันเตโชพอดี หรือว่านี่จะเป็นบรรณาการชดเชยให้กับเวียดนามเพื่อแลกกับการขุดคลองกัน เอาล่ะค่ะทุกคนค่ะในคลิปนี้แบมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ จริงๆบทความในคลิปนี้เนี่ยเป็นบทความเก่าเมื่อหลายปีก่อนแล้วค่ะแต่เห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยอยากจะเอามาเผยแพร่ให้ทุกคนได้ฟังกัน ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแบมด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ